บ้านใครมีแกนกระดาษทิชชู่เยอะอย่าทิ้ง น้องสามารถเอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะ มาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะหาทริคเด็ดๆอะไรมาฝากบ้าง วิธีที่หนึ่ง ทำเป็นตัวล็อกเก็บม้วนกระดาษ เวลาตัดกระดาษไขรองอบขนมแล้วเหลือก็สามารถนำมาเก็บรวมไว้แบบนี้ได้ ไม่ต้องหาหนังยางมามัดให้ยับ กระดาษจะยาวหรือสั้นก็ได้หมดเลย แถมยังหยิบใช้ง่ายด้วย วิธีที่สอง จัดระเบียบสิ่งของ เห็นแกนเล็กๆแบบนี้ แต่ใช้เป็นตัวช่วยจัดระเบียบสิ่งของได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกล่องเก็บดินสอปากกา ตัวเก็บสายไฟไม่ให้รกหรือพันกันมั่ว หรือจะใช้เก็บบรรดาผ้าพันคอ ผ้าผูกผมก็ได้ วิธีที่สาม ใช้เป็นตัวช่วยไม่ให้เสื้อผ้าเป็นรอยยับ ถ้านำแกนทิชชู่มาใส่ตรงปลายไม้แขวนเสื้อทั้งสองฝั่ง จะทำให้ตรงไหล่เสื้อผ้าไม่เป็นรอยเสียทรง แถมยังทำให้เสื้อคอกว้างไม่ไหลหล่นจากไม้แขวนเสื้อได้ง่ายๆด้วย หรือจะตัดตรงแกนกลาง แล้วนำมาใส่ในไม้แขวนเสื้อแบบนี้ ใช้พาดผ้าพันคอ กางเกง ก็จะทำให้ผ้าไม่เป็นรอยยับเช่นกัน วิธีสุดท้ายจะใช้กับถุงขยะ ทำเป็นตัวเก็บถุงขยะดึงใช้ได้ทันที แค่นำแกนทิชชู่อันยาวมาวัดขนาดกับก้นถังขยะและม้วนถุงขยะ ตัดแกนให้พอดีกับถังขยะ แล้วตัดช่องตรงกลางให้พอดีกับม้วนถุงขยะ ติดกาวสองหน้าด้านล่าง จากนั้นนำไปแปะในถังขยะ เวลาใช้ก็แค่ดึงถุงออกมาจากช่องที่เจาะไว้ แล้วครอบปิดถังขยะได้เลย บอกเลยว่าใช้สะดวกสุดๆ ใครชอบวิธีไหนก็นำไปลองทำกันดูได้เลยนะ